ศาสตร์พระราชา ปรัชญาแห่งแผ่นดิน หลักการทรงงาน ข้อที่ 24 พออยู่พอกิน
คุณยายทำอะไรอยู่ล่ะคะ พี่ร่มเย็นกับเป็นสุขอยากช่วย
อ๋อยายกำลังเก็บตำลึงไว้ทำต้มจืดนะจ๊ะ มาช่วยยายเก็บมา เลือกเอาเฉพาะที่อ่อนๆนะหลานๆนั่นละนั่นละอย่างนั้นละ
ทำไมบ้านเรามีต้นตำลึงเยอะจังคะ
คุณตาปลูกเอาไว้เผื่อเพื่อนบ้านด้วยไงเป็นสุข
ใช่แล้ว ปลูกให้พออยู่พอกิน และก็แบ่งปันให้เพื่อนบ้านได้ด้วย
นั่นก็เพราะตาทำตามหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9
การปลูกตำลึงเนี่ยเหรอคะ
<laughs> มา ตาจะเล่าหลักการทรงงานเรื่องพออยู่พอกินของในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้ฟัง ยกตัวอย่างหมู่บ้านพอเพียง ปลูกพืชผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์คนละอย่างสองอย่าง ผลผลิตของบ้านไหนเหลือก็มาแบ่งปันแลกเปลี่ยนกัน บางครั้งก็นำออกไปขายที่ตลาด อยู่มาวันหนึ่ง ฝนตกหนักถนนถูกตัดขาด ชาวบ้านพอเพียงก็สามารถอยู่ได้ด้วยผลผลิตของตัวเองไม่ต้องพึ่งพาคนภายนอก
ความพอเพียงไม่ได้หมายความว่าจะต้องประหยัดรัดเข็มขัดอยู่ตลอดเวลานะ แต่ที่จริงเราสามารถซื้อสิ่งที่จำเป็นหรือสิ่งที่ชอบได้ตราบใดที่มีรายได้มากพอ เราต้องมีความพอประมาณไม่ใช้จ่ายเงินเกินกว่าฐานะ เรื่องใดที่พึ่งพาตนเองได้ก็เป็นสิ่งที่ควรทำ
การปลูกตำลึงทำให้เราพอกินกันทั้งครอบครัว และยังแบ่งปันเพื่อนบ้านได้อีกด้วย ตามหลักการทรงงานจริงๆด้วยค่ะ
แค่ซื้อหมูเพิ่ม เราก็มีกับข้าวอร่อยๆกินแล้วนะครับ
ใช่แล้วลูก ถ้าเหลือมากจริงๆก็เก็บขายเป็นรายได้เสริมได้ด้วยนะจ๊ะ
อิ่มท้อง อิ่มใจ ไม่เปลืองเงิน ดีจังเลยค่ะ